ตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาผมจะมุ่งเอาแต่ราชมังตลอดเลยอะครับผมรู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่กับ <laughs> moment ตรงนั้นอยู่เหมือนกันครับผมก็เป็น moment ที่สำคัญอันหนึ่งมาก ๆ เลยสำหรับชีวิตผมครับผมคือ ไม่รู้สิครับไม่รู้ว่าร้องทำไมเหมือนกัน แต่ว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่น้ำตาที่เศร้าครับผมมันเป็นน้ำตาที่อาจจะมีหลาย ๆ ความหมาย ตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นในส่วนของผม ซึ่งมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ GOT7 ครับผมที่จะจัดที่ราชมังครับดูๆแล้วก็ ผมบอกได้เหรอเนี่ย เออผม ก็ ผมว่ามันก็น่าจะ ภายในปี 2026 ป่ะครับผม โอ้เอาจริงๆก็รู้สึกว่ายังวนเวียนอยู่กับ <laughs> moment ตรงนั้นอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่า แบบว่าก็ยังมีแบบว่าแฟนคลับหลายๆคนเขาก็ยังแบบว่ายังมาโพสต์วิดีโอแบบว่าโพสต์คิดถึงคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมก็ ถือว่าเป็น moment ที่ มันมีหลายๆ feeling ครับผมแล้วก็เป็น moment ที่สำคัญอันหนึ่งมากๆเลยสำหรับชีวิตผมครับผมน่าสิผมจะร้องทำไมผมไม่รู้เหมือนกันแล้วแบบ ผมเพิ่งร้องไปแค่6-7เพลงแล้วผมก็ร้องเลยอะครับผมคือไม่รู้สิครับไม่รู้ว่าร้องทำไมเหมือนกันแต่ว่าอยากบอกว่ามันไม่ใช่น้ำตาที่เศร้าครับผมมันเป็นน้ำตาที่อาจจะมีหลายๆความหมายมากกว่าครับผม
หลายคนมองว่าแบมสร้างมาตรฐานใหม่ในการโชว์ที่ราชมัง
หรอครับผม อ๋อก็ขอบคุณที่คิดอย่างนั้นแล้วกันถ้าเกิดคิดอย่างนั้นจริงผมก็ขอบคุณครับเป็นเกียรติครับผมแล้วก็ จริงๆผมก็ทำอะไรที่ผมอยากทำแหละครับผมแบบ ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบอกว่าแบบมาตรฐานมันเป็นยังไงอะไรมาเนี่ยแต่ผมแค่ ผมอยากทำโชว์ที่ คนดูสนุกแล้วก็หลายๆคนที่ไม่รู้จักเพลงผมก็สามารถดูสนุกได้ด้วยครับผมคือไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับของผมก็สามารถดูโชว์นี้ด้วยความสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบมค่ะแบบว่า dream come true ของแบม
อ่าครับผม
มันแบบขนาดไหน
คือ <coughs> โอ้จริงๆมันก็ come true แบบมากๆเลยนะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นในส่วนของผมซึ่งมันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังคาใจผมอยู่ก็คือ GOT7 ครับผมที่จะจัดที่ราชมังครับแล้วก็ อ๋อพอเสร็จอันนี้แล้วมันก็มี2-3วันนะที่ผมแบบ เออทำอะไรต่อดี <laughs> ครับผมเพราะว่าแบบตลอดหลายๆปีที่ผ่านมาผมจะมุ่งเอาแต่ราชมังตลอดเลยอะครับผมแล้วพอมันผ่านไปได้จริงๆผมก็แบบ เหมือนมันก็สบายใจด้วยแล้วแบบมันก็แบบเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าแบบเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ
แบมจะมี world tour ด้วย ที่กำลังจะเริ่มครับ
จะมีอีกเหรอครับ
มีอยู่ไหม
ผมเพิ่งเสร็จไปแล้วนะ <laughs> เออ World Tour จริงๆผมว่ามันก็ ต้องมีอีกแน่นอนครับผมแล้วก็อยากทำแบบว่า World Tour ที่แบบมันสเกลใหญ่ขึ้นกว่ารอบแรกด้วยครับผมซึ่งอ๋อเท่าที่ถ้าเกิดผมเดาก็น่าจะอีกประมาณ น่าจะประมาณต้น2016 2026ป่ะครับผม
2026
อันนี้ที่เดาไว้ครับผมใช่ครับผม
จะเริ่มสตาร์ทที่เมืองไทยอยู่ไหมฮะหรือว่ามาก่อน
อืมปกติผมจะสตาร์ทที่โซลครับผมที่เกาหลีก่อนแล้วก็ เมืองไทยอยากยังไงเอาเป็นสุดท้ายไหมหรือเอาเป็นเปิดเลยไหม
ลองดูว่าเปิดที่เมืองไทย
อืม เปิดเลยลองเปิดที่ไทยสักรอบไหมครับผม
เปิดแล้วก็ปิดด้วย
เปิดปิดด้วย
สองรอบ
ครับผมหรือว่าที่ไทยอาจจะแบบว่าเปลี่ยนก็ได้ครับแบบไม่โชว์กรุงเทพแหละไปโชว์ อืม มีที่ไหนบ้างครับผมเออ สวนลุมเขาจัดงานกันเปล่า สวนลุมเขาจัดมาไม่จัดเปล่าครับผม
เธอต้องเบอร์โทรสี่ไอเบอร์ก็ไม่ได้สี่ห้า
อ่าทัวร์ประเทศไทยสี่ภาคแล้วครับผม
เหนือกลาง
อันนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบทำเป็น special อีกอันหนึ่งดีกว่าครับผมแต่ว่าสมมติถ้าเกิดเป็น World Tour จริงๆเนี่ยผมว่า ก็อาจจะเป็นราชมังอีกก็ได้ครับหรือว่าอาจจะแบบ คือแฟนคลับต่างจังหวัดเขามาหาเราบ่อยแล้วไงเดี๋ยวเราไปหาเขาบ้างแล้วให้ คนกรุงเทพเนี่ยไปต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีครับผม
ก่อนหน้านี้บอกว่า คอนเสิร์ตเดียวแล้ว
อ่า
แล้วเพื่อน แบบที่ว่าจะมาอีกเราได้มีการคุยกันไหมคะว่าจะมาในช่วงไหนในจังหวัดไหน
อืม อืมคือยังไม่มีคุยถึงช่วงหรอกครับผมแต่ว่าเพราะว่าตอนนี้สองคนก็ยังอยู่ในกรมแล้วแบบเรายังไม่ได้รวมตัว7 คนได้อะครับผมก็ แต่ถ้าเกิดดูๆแล้วก็ ผมบอกได้เหรอเนี่ยเออผม
ได้ได้
ก็ ผมว่ามันก็น่าจะ ภายในปี2026ป่ะครับผม
อ่า
อันนี้หัวผมคนเดียวผมคนเดียวนะไม่เกี่ยวกับ member คนอื่นนะความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผม
คิดภาพไว้ไหมคะว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนมากกว่าเดิมื
อ มผมว่าถ้าเกิดทำจริงๆแล้วอ่ะ อยากทำเวทีตรงกลางไปเลย แล้วให้มันล้อมไปเลยผมเพราะว่าผมเชื่อว่าน่าจะ ไม่ช้าไม่เร็วมากเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันแล้วยังไม่ได้ถ่ายครับอันนี้ผมรับปากเลยเอ้ยยังไม่ได้ถ่ายครับผมแต่ว่าล่าสุดผมถ่ายรูปไปแล้วครับผมครับผมผมอยากจะไปล้างก่อนมาเนี่ยไม่อยาก spoil แต่ว่า
ไม่ทันแล้ว
เขารู้ทันด้วย ครับผมก็ อาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แหละครับเซอร์ไพรส์เหรอครับผมก็มีนะครับ อยากให้ผม spoil เยอะขนาดไหนอ่ะ มันจะเป็นครั้งแรกแต่ว่าผมก็ได้ปล่อย teaser ในคอนเสิร์ตไปแล้วเนาะก็จะเป็นครั้งแรกครับที่ผมปล่อยคอนเซปต์ dark ครับผมที่เพราะว่าผมจะปล่อยเป็นคอนเซปต์ที่แบบ bright bright แบบว่าสว่างสว่างใสๆมาตลอดครับผมแล้วรอบนี้ก็เลยอยากลองเป็น dark dark รอบหนึ่งครับผมก็เอาเป็นเต้นเป็น แรปเป็นอะไรแบบนี้เป็นหลักดีกว่าผมอยากนะครับผมแล้วจริงๆก็มีคุยกับ แบบว่าเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ที่เกาหลีด้วยแบบเราทำเพลงไทยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็อันนั้นผมว่ามันเดี๋ยวมันจะมีเวลาที่ perfect ครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนละกัน <laughs> มีคนเคยถูกไหมครับ ไม่ที่อยู่ตรงเนี้ยจริงเหรอครับผม โอ้ถ้าเป็นผมซื้อผมไม่เคยถูกเลย
หกตัวเลย
หกตัวเลย โห หกตัวเลยแต่เล่น อันไหนครับ บน
ต้องถูกกฎหมายเท่านั้นค่ะ
ออกตัวคือรางวัลที่หนึ่งนะแบม
ต้องลงให้หนึ่ง
เธอต้องมาแล้วรางวัลนี้
โอ้โห
ที่น่าออกก็คือ40เนี่ย
40ใช่ครับผม
ไว้สี่ตัว
สี่ตัวนี่ไง
เอาแบบไล่มาสิ
สี่ตัว
198440
แล้วก็ไป198440นะครับผม ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดมันนี้ไม่ได้อย่าโทษผมนะโทษ KFC นะครับ <laughs> ปีเขาแล้วก็ครบรอบ40 ปีของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยครับผม
ปีนี้จะอยู่วันนี้จะอยู่ช่วงนี้จะอยู่เมืองไทยกี่วันครับแบบ
อ๋อเดี๋ยวผมกลับพรุ่งนี้ตอนคืนแล้วครับผมกลับ <laughs> เกือบหลุดแล้ว
ก็หลุดแล้ว
เออแต่เออครับผม
แต่เดี๋ยวช่วงนี้ก็มีช่วงเวลาอยู่เมืองไทยสองสามแค่2-3 วัน2 วัน
ใช่ครับก็ถึงเมื่อวานครับผมเมื่อวานก็ได้แบบว่าพัก enjoy หน่อยว่าก็มีไปกินข้าวกับทีม LV มาครับผมแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวก็ลุยงานต่อแป๊บนึงแล้วตอนเย็นเดี๋ยวมีกินข้าวกับ แบรนด์ใหม่อันหนึ่งครับผมแล้วก็พรุ่งนี้ก็พักทั้งวันแล้วก็กลับครับผมประมาณนั้นครับ
แบมค่ะคำถามเรื่องเรามูเยอะไหมคะ
เรื่องอะไรนะครับ
มูเตลูเรื่องไหว้พระเรื่อง
มูเตลูอ๋อเรื่องสายมูอ๋อเหรอครับผม โอ๊ย แต่ละคนก็จะมีเจ้าประจำของตัวเองไม่ใช่เหรอครับผม
มีไหม
อะไรวะ ผมแล้วผมก็ย่านาคครับผม ย่านาคครับผมส่วน ไม่รู้สิคือ ผมไม่ได้ไปวัดอื่นมานานมากแล้วนะผมก็จะเป็นเอ้าเพชรหลุดอีกโอเค
ไปไหม เอาแบบไปไหว้มาแล้วเหรอลูก
วันรอบนี้ไม่ได้ไปครับผมแต่ว่าตอนนั้นก่อนคอนเสิร์ตไปแวะไปครับผมแค่ไปสวัสดีเขาเฉยๆครับผมแล้วก็จะแบบมีแค่คือไม่ได้ไปบนทุกรอบครับผมก็จะแบบวันนี้ก็แค่ไปไหว้เฉยแล้วก็ไม่ได้ขออะไรนะเขาก็คือไปแค่ไหว้สวัสดีอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็แบบอะไรนะจับลูกปิงปองเงี้ยแล้วคนเขาจะถามตลอดว่าได้เลขอะไรครับ ล่าสุด เหรอครับผม แต่ล่าสุดนี่นานมากเลยนะพี่ เหรอครับผมออกมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็น9หรือ6นะครับผมแต่ว่าได้มาเป็น97พอดีก็คือว่าปีเกิดผมเลยเออใช่ครับ
9767เนาะ
แต่97มันหลายรอบแล้วนะครับผม
เผื่องวดนี้มาค่ะ
เออแต่ผมอยากรู้มันจริงเหรอครับเรื่อง มันจะบังเอิญอย่างนี้ได้จริงๆเหรอ จริงเหรอ ผมซื้อผมไม่เคยได้เองเลย ครับผมโอเคนะครับลองเลขนี้ดูแล้วกันครับ ลองดูว่าได้จริงหรือเปล่า เออถ้าเกิดอันนี้มันได้จริงๆคือ ผมจะยอมรับเลยครับว่าผมขลังจริง
เปิดสำนักอะไรเนี่ย
ถ้าขลังเยอะให้ทุกงวดไม่ครับเดี๋ยวของเสื่อม <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้